พี่น้องเอ้ย ก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปลีครับพี่น้องเป็นสมุนไพรชั้นดีเลย โอ้โหพี่น้อง
ว่านะผักกาดงา
ผ่านผ่าน สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เฟซบุ๊กคนลำชีครับเดี๋ยวบ่ายมื้อนี้เดี๋ยวผมมุที่พาพี่พาน้องมาเข้าสู่อาณาจักรครัวคนลังโขคือเก่าเพื่อที่จะเตรียม
นี่หลายแบบ
รังสรรค์เมนูอาหาร
กินบ้าง
มาฝากพี่ตอนน้องหลังจากหัวหน้าเผ่าพานเหล่เพิ่น
เออเออมัน แบ่งเอาจัง
ว่านเขาว่านน้ำนะครับได้ให้หนึ่งแล้วพักยกมากินเขาจะเป็นเมนูอย่างเดียวค่อยติดตามชมพร้อมกันนะครับพี่น้อง
ปูมีปลามีปู
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าเผ่าครับพี่น้องเนี่ยหัวหน้าเผ่าพานเหล่สวัสดีครับเอาพานตูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมื้อนี้โอ้
สวัสดีครับผม มื้อนี้เขาจะเฮ็ดให้กินพานตูมื้อนี้
ครับมื้อนี้ ว่านเขามื้อนี้เฮาขาดหน้าขาดหยังไปก็ได้ยี่ปูได้บอกหอยแหละครับมามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน
อ่า อ่า บัดนี้เฮ็ดเมนู
มื้อนี้เอาเมนู
ลาบหอย
ลาบบักหอย
ใส่ปีกล้วย
ใส่ปีกล้วย
นี่ครับ
คันว่าใส่ปีกล้วยมันหน่อยมันสิบ่พอกันกิน
พานตัว อ่า ครับ <laughs> อันนี้อันอันนี้ของแซ่บต้องใส่ปีกล้วยนะมันบ่
ครับ แม่นครับนี่ครับ
สูตรโบราณเนาะอันนี้อันนี้หอหอมพานตูไปแล้วปลาเฮายกง่ายไปทั้งพุ่นบัดที่เนี่ย
หอมหอมครับผม
อันนั้นพานนกครับผู้ไปเก็บหอยเก็บปันปูน้ำกันครับสวัสดีครับผม
อ่า
อันนี้
ยายอยู่ครับ
อันนี้ก็คือ
ห่อมากปึ๊บมา
พานเหล่กำลังจะรังสรรค์ครับหลังจาก ต้มหอยเรียบร้อยไปแล้วนะครับเก็บหอยมาแล้วก็แกะหัวแกะตามออกแล้วจะหั่นเป็นประเภทเละ
ซอยมัน นั่นกัน หัวใหญ่ก็ซอย
นี่รังสรรค์หั่นเมนูอีสานบ้านเฮาครับ กินง่ายๆครับพี่น้องปอมไป เอ้หัวหน้าเผ่าอยู่ในไห้อยู่ในหน้าเขาสามารถเก็บวัตถุดิบมารังสรรค์ได้เลยเนาะมาเฮ็ดกินได้เนาะ
ได้ได้ได้
เป็นต้นว่ามีหยังได้หัวหน้าเผ่า
มีปูมีหอย
หอยหอยเชอรี่เนี่ยเนาะ
หอยซิลีเนี่ย
เฮาเฮานำมารังสรรค์ได้เลยนี่พี่
แม่
ปูก็เก็บมาแล้วปู
น้อง อ่าเก็บไปแล้วปูก็มีต่างหากเดี๋ยวมื้อนี้เฮารังสรรค์
อันนี้อ่ะอ่ะ
อ่านี่ครับ
กินใบ ข้าวใบนี่พี่น้องเนี่ยข้าวสวยเป็นข้าวใบเป็นหอยเชอรี่นะครับจะก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปลีแซ่บๆนะครับพี่น้อง นะครับนี่กำลังนี่กำลังหั่นพี่น้องนี่
นี่แซ่บแท้
ของแท้
อ่านี่ของแท้ นี่พันพันตัว
เมนูครับเห็ดอยู่หลังโคเนี่ยครับ
อ่า
บ่ต้องเอาเครื่องปรุงหลายครับคิดว่าเฮาอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่หน้า
ครับ เออ ธรรมดา
เอาหยังใส่ไปใส่ไปแซ
แซ่่บเบิด
บ
ติด
จะไปหาผ่าเข้ามาไหมยงมามัดหัวไว้
เออ เออมามัดหัวแล้ว
แซ่บจนหัวสิแตกคุณละ
เอา ยืมยืมยืมไม่พยาบาลมาประกาศแซ่บเด้
มัดหัวไว้หัวสิแตกแซ่บ
แซ่บหลายว่าทีแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงเงินป่าปานใดเนาะเฮาเนาะหัวหน้าเผ่า
แซ่บแท้ๆครับ บ่ได้บ่ได้ลง
นะครับมันยากมันยากกันเฮ็ดเฮ็ดอันให้เฮ็ดหน้าแล้วก็งานประจำนำนะครับ
เออ น้ำซี่ก็ขึ้น
<laughs> น้ำซี่ก็ขึ้น
โอ
ช่วง้นี้น้ำหนองก็ขึ้นฝนตกมาพี่น้อง
ย ไอ้ในช่วงนี้ฝนตกแล้วน้ำมันขุ่น
เอ่อน้ำคุณลงลงบ่ค่อยได้ช่วงนี้เฮาก็
อืม ครับปลาไม่ค่อยรวมกลุ่ม
เฮาก็กินตามวิถีไปก่อนกินง่าย
กินบักหอยกินปลาบูนไป
ๆอ่า อันนี้พี่น้องผลไม้อีสานบ้านเฮา หมากข้อครับพี่น้อง <laughs> หมากข้อ เอาล่องล่อหัวหน้าเผ่าเพิ่นหั่นหอยจักหน่อยช่วงก้อยเดี๋ยวหอยมาติดตามรับชมพร้อมๆกันครับพี่น้องเอาเอาหัวหน้าเผ่าเราน้ำซ่าจักหน่อยก่อนเอาเออน้ำซ่าน้ำซ่าพี่น้อง
เอาบ่ อืม
กรอบดีอยู่
เอาเอาพี่น้องให้หัวหน้าเผ่าลองยำยำยำหัว
ถ่ายวี
หัวหอยเชอรี่เบิ่งเอา
วิดีโอแอนออดิโอ
เอา เอาหัวหน้าเผ่าลองยำดู อันนี้บ้านบ้านได้ผ่านการปรุงด้วยนี่
โอ้ย กรอบ ปวดปวดปวดนะ
เป็นไงกรอบบ่พะเละ
กรอบ
โอ้ยสุดยอดล่อลาบครับพี่น้อง
กรอบกรุบกรุบด้วย
กบพี่น้องเป็นจุดศูนย์รวมนะครับมีแต่ญาติพี่น้องนะครับมีแต่น้องตะนงตะอ้ายตะไส้มาร่วมกันตรงนี้นะครับผู้ใดมีกับมีที่มีปูมีปลามีเป็ดมีไก่มีของปลามีหนูมีปูมีปลาก็มาร่วมกันกินอยู่นี่นะครับต่างคนต่างร่วมด้วยช่วยกันบ่
นี่ไหนมาก แต่บ่มีอย่าไปหลักกันมาได้
<laughs> นั่นแหละอันตราย
อันตรายเนี่ย
นะครับมองนี่คือพี่คือน้องนะครับพี่น้องอยู่กินน้ำกันมีความสุขน้ำพาเลเนาะนะครับแต่ละมือแต่เว้น
มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ
นะครับ แต่บัดนี้ก็หมายถึงว่าหัวหน้าเผ่าเราก็มีงานประจำจังพานตู้ก็มีงานประจำครับเราก็อยู่เทศบาลแน่อยู่ประจำเครื่องแน่นะครับหัวหน้าเผ่าเราก็อยู่โรงพยาบาลแน่นะครับจังคนลำชีก็เสียนออกมาก็อยู่จังซี่แหละนะพี่น้องตกงานแล้ว <laughs> จังพานเตาเราก็มีงานของเรานี่นี่พานเตาเราก็มีงานของเรา
มาแล้วครับ
นะ
ไหมครับงานทำไหมครับ
<laughs> บัดนี้ก็มาอยู่ มาอยู่นี่ก็มันก็อยู่ดีสบายครับพี่น้องมันสบายเอิกสบายใจออกจากบ้านสองหอมามาอยู่โคกอยู่ทงอยู่น้ำก็สบายอย่างน้ำพะเลเนาะ
โอ้
มา
ยวันปลายชีวิตมีความสุขแบบนี้
ลมพัดสวยๆเอ่อบั้นปลายชีวิตมีสำเร็จละนั่นแหละพี่น้อง
มันเว้นเป็นเว้นมานอนเปะ
มันจะไปคิดไร
เออ
มีเปะนอน
มีเปให้นอนให้เพิ่งให้ให้พักพิงได้นะครับต่อไปก็มีนโยบายพุ่นจะเฮ็ดอันเถียงให้เถียงหน้าจะเฮ็ดเพื่อสังคมอยู่จะเฮ็ดอันเวทีมวยให้เด็กน้อยมาซ้อมมวยซ้อมหยังมันมันอันพระเรียนเนาะให้นักเรียนเขาเพอมันมีอันคู่มวยอยู่เหนือธรณี ชอรถชัยกับสุรศักดิ์สอเพื่อนกิน <laughs> สุรศักดิ์ก้องประจน
กาลีเนี่ย กาลีงานเนี่ย
<laughs> ไปใส่บัว
น้องพี่เลี้ยงเนี่ย
สุรศักดิ์เมียบแล้ว
น้องพี่เลี้ยงนี่แค่
เงียบแล้ว
เมียบแล้วแต่ว่าเหนือธรณีบ่ทันมาอันนี้พี่น้องหั่นหอย
เนี่ยน้อง
นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่
อันนี้ปีนี่ครับพี่น้องปีนี่จะเป็น
โอ้เดือนสงกรานต์น่าเจอเห็นอยู่
สมุนไพรที่ดีที่สุดนะครับปีปีกล้วยหลังจากกล้วยมันสุดแล้วเนาะพาเรียนเนาะ
ครับ หน่วยมันเบิดแล้ว
กล้วยอันปีกล้วยยังพาเรียนนี่
ปีกล้วยอ่อง
แมน
กล้วยอ่องกล้วยน้ำว้าบ่
กล้วยน้ำว้า
อ๋อกล้วยน้ำว้า
เออกล้วยน้ำว้า
เอาเงินสองร้อย
กล้วยน้ำว้าปีกล้วยน้ำว้า
ไปซื้อน้ำมัน
ใส่ลาบหอยนี่พี่น้องจะบ่มีจะบ่มียางบ่มีหยังเลยนะพาเรียนเนาะ
ไปหน้า
มันเข้ากันพอดี
เข้ากันพอดีเลยเดี๋ยวให้พาเรียนแล้วเฮ็ดเรียบร้อยก่อนค่อยไปรอปรุงน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับอันนี้ พานตัวกำลังตำหอยกับหัวปีใส่กันนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องนี่อ่านี่กำลังตำครับเออ
ไม่ต้องแข้งหกจังไงปั๊บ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 
แข้งของน้อยก็ยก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 เออนี่แหละ
จ้า ฮึบฮึบฮึบ
กำลังตำครับพี่น้อง ว่า
ไม่ต้องลีลาเลย
พันจบลงมาแล้วพันจบลงมาพ่นพี่น้องมาแล้วพ่นละ
แสบว่าแสบมันอยู่ที่ใจเลยปั๊บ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 
เออ อ่าตำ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 จึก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  นี่พันเลยครับ พ่นละพันจบมาแล้วพ่น อันนี้ของแท้ โอ้ตำตำอันพันตัวนี้อันนี้คือตำมันระหว่างหัวหอยกับอันปีเป็นบ่
อ่า ครับปีมันเข้ากันครับเนี่ย
ให้เข้ากันเป็นบ่ เอาบัดนี้เขาเทลง
เข้ากันแล้วแล้ววันนี้ครับเมื่อ
เทลงแต่บัดนี้ทำพิธี
เมื่อก็ทรงเลงทรงเลง
หัวหัวหน้าเผาก็เทลงครับพี่น้องโจกอื้อ ซิก
โอ้ยเสียว่าถ้าไป
เอาซิกซิกซิก นี่พี่น้องวิธีให้มันเข้ากัน
มันแหล่เนี่ย
แหล่ก็แหล่แซ่บแหล่แซ่บดอกหัวหน้าเผ่าเฮา มันแหล่ปีกล้วยเอ้าบ่แหล่ปานใดดอกเห็นอยู่เอาเอาไป
ฮะ ฮะ
เอาพี่น้องใส่ผงนัวมานี่นี่
ต้มต้มใส่บักพริกป่นก่อน
ของแซ่บของนัวใส่ไปก่อน
โอ้ ย
นี่ มีหยังก็เอิ้นกันออกมากินครับเนี่ยผ่านจบตีสี่ตีห้าก็ส่งแป้งแรงแป้งแรงออกมาเถอะแม่ออกมาเถอะแม่
นี่ข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่ว นี่ เอา
สามมื้อแล้ว
ลงไป
นัว
นี่ของแท้
แต่หนึ่งเขาไว้เขาเจ้าเขาเหนียว
นี่นึ่งเข้าไว้ก็พอแห้งพวกน่ะ นี่แหละพี่น้องอยู่ตรงกันมีแต่พี่แต่น้องแต่อ้ายแต่ไส้แต่ลูกแต่หลานอยู่นำกัน
นั่นละก้า อันนี้ อันนี้ผงนัวผงนัว
ผงนัวผงนัว
อืม
นัว
ใช่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
บาดนี้ บาดนี้ก็อันนี้แมงนะครับเนี่ยน้ำปลาจะน้อยโอ
ใส่ว่าทางไงก็มันตายเลย
้ ย ใส่หน่อยเข้มหน่อยใส่หลายเข้มหลายประหยัดครับบ่เปลือง <laughs> เอา เอาจวกลงเลยหัวหน้าเผาโอ้ยพี่น้อง้
โอ ยหอยตายในป่าดงดิบ
โอ้ย <laughs> ของแสบอีสานของแสบอีสาน
นั่นละของแท้
นี่
โอ้บอกเอาบักนาวใส่กันหมด
ผู้ดูแลเถียงพาดจบเนี่ยครับเนี่ยพาดจบเนี่ย
ของแท้อีสานั
สวัสดีคร บพาดจบเราตื่นแต่เด็กครับ
เมากมูเมา
<laughs> เราตื่นเด็กเราตื่นเด็กลูกเศร้าแล้วก็หนึ่งเขาเป่าไฟไว้ท่าเอานี่โอ้ยบ่
ผักกระโดกผักกระโดนและผักอีเหีย
เออ บ่แซ่บกับป่วยลำพัดเรียนเนาะนี่นี่ครับ
ธรรมชาติ
หัวหน้าเผ่าคนนั้นเลยลงมือเราเราบ่ยั้งเลยครับพี่น้องเนี่ย
บ้านทอง
ผู้อื่นผู้อื่น
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราว่าบ่ปานใดเพิ่นว่าบ่ปานใดเพิ่นนะอันนี้เป็นลาบหอยเชอรี่นะพาเรียนเนาะ
ครับ
เอาบ่เลย
หอยนี่สุกแล้วเด้
หอยสุกแล้ว
ต้มเลยนะครับพี่น้องต้มแล้ว
ต้มสุกเรียบร้อย
คือไปไทยแล้วล่ะบ่
ต้มแล้ว ฮะ <laughs> ต้มแล้วต้มแล้ว
มันเหลือ
ฮะ
ต้มแล้วต้มแล้วอ่านี่ครับพี่น้อง
เอาไปหาร้อย
หั่นปั๊บอุ้ยคือหอมเลยพะเละ
แล้วสองร้อยอีกสามร้อยก็ได้ให้ไอ้น้อย
เอากันไป
อุ้ยหอมหอมหอม
สิกัน
ซิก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 กันหน่อย
คือว่าจะบ่รู้นะตุกไปรับจอบผู้ละพันมันมาสั่นตัว
ปาดพี่น้อง โอ้โห
หา เออก็
เอาเอา
ชิมกัน
ซิมครับเป็นไงดูพะเละ
ถ้าเราก็น้อยนั่นกัน
เอาเอาเงินมาให้เมียเจ็ดร้อย
เอาซิม
เออมันนางสั่น
บาดนี้เมียดีใจว่าซั่น
โอ้โห
อืม
บาดนี้
เป็นไงพะเละ
มาแม่แม่ยามาที่
พอดีไป
ไปส่งเส้นเนี่ยเงิน
น้ำปลาแดกใส่ปะ
เมียได้จกซอยพันสอง
ใส่น้ำปลาแดกปะ เออเอาอยู่บ้านเปรี้ยวปะ
เจ็ดร้อย
อ๋อ หัวหัวหน้าเพราะว่าในคำตอบเพราะว่า
บ้านนั่นน่ะอ่านเจ็ดร้อยมัน
ซิมคำใหญ่
ขอซื้อเราอีกเรื่อง
ซิมเยอะอย่าใช่ซิมรู้เนี่ย
โอ
ซิมกัน้
ประเภท
บีบเงา
หยุ
สิ้น
ใส่กัน
มเลยหยุมเลยหยุมเลย
ว่าไปบอก
บีบเงา
หยุม
บอก
ใส่นั่นคนหมด
เออเอานั่นแหละเอา เป็นไงอย่าใช่
สแนน
รสชาติเนี่ยทานครับ
ผ่าน
มาบอกหอยเนี่ยกรอบ
นุ่ม
งามนุ่ม
โอ้โห
อื้อหือ
เอาหัวหน้า
ไม่อยากภาพ
บ่อยากพากเลยแต่
แซ่บก็อยู่หลังโคกเหรอครับ
<laughs> แต่ต้องพากกันด้วย
เออ
เมืองพี่น้อง
ให้
นี่หัวหน้าเผ่า
เอาบาร์บีคิวว่าดูว่าได้กินรอต้มไก่อะ
อื เอาอย่างอีกหัวหน้าเผ่าเ
ครับครับ
แซ่บก็อยู่หลังโคกเลย
สียเราที เอาสิ
เอาเลย
เอา
ว่าไว้แล้ว กินบ่ได้
เอา เป็นไงหัวหน้าเผ่า
เมีย บ่ได้กิน
โอ
กินแต่นม
โอเค้ป่ะ
ยโอเคแล้ว พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมคนลำขี้ซิมมึงเนาะ ยอดชัยพานตูก็ว่าแซ่บหัวหน้าเผาก็ว่าแซ่บ
บ่เราก็ได้หน่อยแต่เราก็ว่าบอก
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคนลำขี้ซิมก่อนเด้อบัดนี้
ฟันเราจะเข้าเลย
พี่น้องเอ้ย ก้อยหอยเชอรี่ใส่หัวปลีครับพี่น้องเป็นสมุนไพรชั้นดีเลย โอ้โหพี่น้อง
โอ้ยนะผักกาดงา
ผ่านผ่านอันนี้อันนี้ผ่านกับผ่านตัว
ผักกาดงาครับ
ลองยกยกมึงนึงยกนึง
มันมันไม่หนามเนี่ย
ผักกาดหญ้า
ครับผักกาดงาเนี่ยครับเนี่ยหอมหิน
หอยกินกับซุปไหม
บานี้กินกับซุปหน่อไม้มันคักเลยครับเนี่ย
อืม ยกยกขึ้นมึง
เนี่ยครับมันจะมีหนาม
อืม
แต่ว่าอย่าไปย่านมันนะน่ะ หนามมันละอ่อนละอ่อนอ่า
อืม <laughs> หอมโอ
อ่า
้
ครับ
ครับพี่น้องป้อมไปครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก้อยหอยใส่หัวปลีครับ อันนี้ผัก
มากอกเลย
ริมรั้วครับนี่เป็น
เอ๊ะ
อืม
เป็นอัน มะละมะละเพื่อนมะละหยังก็หือมะละขี้นกบ่แม่นเนาะมันย่อยไงเนาะครับ
ตัวเดียวกันก่อน
มะละข้างรั้วครับผักริม
ไอ้เคียงกัน
คือว่าตัวละ
รั้วอ่ะมาได้พี่น้อง
สิบเลย มันผสมแล้ว
มากินข้าวนำกันครับ
นั่นละห้าสิบคูณห้าแสน
พวกล่ะ อ่า เอาพี่น้องครับวันนี้ให้หัวหน้าเผาล้อมมือโนครับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ตำหอยใส่หัวปลี เมนูวิถีอีสานเฮาหาได้ตาม
ว่ามัน
ตามวิถีอีสาน
แบบนี้ วันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตำหอยตำหอยใส่หัวปลี
เจ็ดเจ็ด เคยออกแล้วนี่
แล้วก็มะละ
อืม
ขี้นก
เล่นมาหลายปี
อยู่ ผักสวนครัวลวกกินได้เยอะอยู่ห้าวหัว อุ้ย ปุดอุ้ยเป็นไงหัวหน้าเผา
ได้
แซ่บบ่เอามาเนี่ย ผ่านจบกินไก่ย่างไก่ย่างไก่
จับจับครับ
อันนี้หัวหน้าเพิ่นมาเล่นน้ำครับนี่ตักครับคำคำแซ่บๆเออนี่ครับนี่ ของแซ่บเลยครับนี่
ไอ้ร่วมมือเสร็จแล้ว
อุ้ย
ตอนนี้ไงพี่
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มสวดเลย
เยอะ
พูดล่ะ เป็นไงครับหัวหน้าเยี่ยมเลยสุดยอดเอออันนี้พันเตา
ขอ อันนี้จักหน้อยนะครับเนี่ย
เออเอาแนวสวดแม่สวดแม่กินดิบเล้ยป่ะ
โอ ยใส่นี่เนาะ
เอากัดสั่นกัดกัด พันเตาแล้วมัก
บ่มีเขียวกัด
เตะไม่เหี่ยวกัดเอาสดเอาสดกัน
สดร่วนนะครับ
เอาสดโอ้ยครับไม่ใหญ่
ของแท้เด้อหากินยากเลย
เอา
ซุปบักหอยเลย
เป็นไง
ที่เราก็กินเทือน
อ่า เอ้ยเป็นไง
อืม
เป็นไงพันเตาแสบบ่ยกปัว
ครับสำหรับ
ยกปัวได้ไหมล่ะ โอ้ เอาละครับพี่น้องปองไปครับสำหรับบรรยากาศกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายมื้อนี้ผมคนลำชี
อ่าเนี่ย โป้นี่ นี่โป้นี่โป้นี่ไหม
ฝากไว้สิเป็นก่อนนะครับหัวหน้าพ้องพันเล่เอา
เนี่ย นี่โป้แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแซ่บเนี่ยเนี่ยแบบ
ขอบคุณพี่คุณน้องนะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเอาขอบคุณครับ
คันยกของมาเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย
สวัสดีครับครับผมไป
แซ่บ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง